สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่ด้วยกันในช่วงของแคคตัสสวนอุ่นดินนะคะ และวันนี้นะคะฝนก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะว่า ยิมโนที่เวลาเราผสมเกสรเข้าไปนะคะ จับคู่ยิมโนตัวนู้นตัวนี้นะคะ มาผสมกันแล้วเนี่ยลูกที่ได้ออกมานะคะ จะได้หน้าตาประมาณไหนนะคะ เพราะว่าในบางครั้งนะคะที่เราจับคู่บางตัวนะโคลนบางโคลนเนี่ยเอาโคลนนี้กับโคลนนี้มาผสมพันธุ์กัน ลูกออกมาอาจจะด่างทั้งพอร์ตนะคะ แล้วก็ยุบตั้งแต่ยังเล็กๆเลย หรืออาจจะเป็นเขียวทั้งพอร์ตนะคะ ก็เป็นได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะว่าลูกตัวไหนนะคะที่จะออกมาสวยนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ลูกด่างที่สวยค่ะ และโคนไหนนะคะที่ไม่ควรนำมาผสมกันเลย เพราะอาจจะทำให้ได้ลูกเขียวนะคะ เรามาดูที่พอร์ตแรกกันเลยนะคะ พอร์ตนี้นะคะเป็นลูกของ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะคะ ผสมกับทับทิมสยามค่ะ ลูกเขาก็จะออกมาเป็นสีโทนออกแดงๆนะคะ เรามาดูกันที่พอร์ตนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น พี ดี เอ็ม นะคะ ผสมกับ วอส นะคะ ก็ลูกออกมานะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย ก็จะมีทั้งด่างนะคะ แล้วก็มีทั้งเขียว ซึ่งเขามีโอกาสเป็นไปได้อยู่แล้วนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย ก็ถ้าเป็นตัวเขียวนะคะ เขาก็จะโตเร็วกว่าตัวด่างค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวด่างนะคะ เห็นไหมคะ เขามีสีเขียวน้อย หรือว่าตัวที่มีสีเขียวน้อยเนี่ย ก็จะโตช้ากว่านะ เขาจะนิยมนำ พี ดี เอ็ม นะคะ หรือว่า Pink Diamond เนี่ย มาผสมกับยิมโนที่มีสีเขียวนะคะ เพื่อให้ได้ลูกด่าง เพราะว่า พี ดี เอ็ม เนี่ยเป็นตัวที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์มาให้มีความด่างจัดมากเลยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาเอานำเวลาที่นำเขานะคะ มาผสมกับยิมโนตัวอื่นๆนะ ลูกที่ออกมาก็จะเป็นสีด่างจัด แล้วก็จะเป็นสีโทนออกชมพูแบบนี้แหละค่ะ และพอร์ตนี้นะคะก็เป็น พี ดี เอ็ม นะคะ ผสมกับวอตเหมือนกัน เห็นไหมคะว่าโทนสีของเขาเนี่ยที่ออกมาก็จะเป็นสีชมพูม่วงนะคะ ถ้าใครนะคะที่มียิมโนสองโคลนนี้นะคะ ก็สามารถนำมาผสมกันได้ค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างสีของเขานะคะที่จะออกมาจะเป็นโทนแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ส่วนพอร์ตนี้นะคะก็จะเป็น พี ดี เอ็ม นะคะ หรือว่า Pink Diamond เนี่ยแหละ ผสมกับก้างปลานะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นก้างปลาด่าง แต่ด่างแค่นิดเดียวนะคะ เขาไม่ได้ด่างเยอะ ก็เอามาผสมกันนะคะ ก็จะได้ลูกออกมาเป็นสีชมพูสดมากๆเลยล่ะค่ะ นี่นะคะเห็นไหมแล้วก็หนามของเขานะคะก็จะยาวด้วยเพราะว่าก้างปลาเนี่ยจะมีหนามลักษณะหนามนะคะของเขาเนี่ยจะยาว ฉะนั้นลูกที่ออกมาก็จะอย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ มีลักษณะหนามยาวแล้วก็จะได้ด่างสีชมพูเข้มนะคะ เป็นสีชมพูสดๆเลยแซมด้วยสีม่วงนะ ตัวนี้นะคะฝนว่าน่าสนใจมากเลยถ้าใครที่แบบชอบสีออกแบบว่าเป็นสีม่วงชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ชอบให้เขามีหนามที่ยาวด้วยนะคะ ตัวก้างปลาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะที่จะนำมาผสมพันธุ์กับ พี ดี เอ็ม ค่ะ ส่วนพอตนี้นะคะเห็นไหมคะ จะติดด่างน้อยมาก พอตนี้เนี่ยเป็นลูกผสมระหว่าง แอล บี นะคะ แล้วก็ Pink Diamond สยาม ทับทิมสยามนะคะ แล้วก็ Yellow Tiger ค่ะ เป็นเกสรของทั้งสี่ตัวนี้นะคะ ผสมกันค่ะ ก็ได้ลูกออกมาแบบนี้ ด้วยความที่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นด่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Yellow Tiger หรือว่าทับทิมสยามนะคะ รวมทั้ง Pink Diamond ด้วยค่ะ สามตัวนี้จะเป็นตัวที่ด่างจัดมาก ฉะนั้นนะคะ พอเราเอามาผสมกันนะคะ ลูกที่ได้ออกมาก็จะมีสีเขียวเยอะค่ะ